บางวันอ่ะเวลานั้นน่ะมันกลายเป็นว่าอันหนึ่งที่เปลี่ยนไปมากสำหรับพี่นะคือว่าบางทีเราลืมที่จะเอาแบบหน้ากากไปนึกออกป่ะหรือแบบมันเกิดความกังวลอ่ะ
อ่า
ใช่ มันไม่ชิน
ใช่ใช่ใช่
เออคือแบบว่าแบบกำลังจะออกจากบ้านแล้วเฮ้ยลืมเอาหน้ากากมาต้องรีบกลับมา
ไม่ชิน รูปแบบใหม่
หรือรีบขึ้นไปหยิบอะไรอย่างเงี้ย
ของพี่ต่ออาจจะต้องเอาทิ้งไว้ในรถด้วยถ้าอย่างนั้น
ใช่แพทย์พี่มีทิ้งเอาไว้
เออต้องเอาไว้ในรถเพราะว่าบางทีแบบ
โอ้
สมมติ drive to
มีไว้ในรถในกระเป๋าอะไรเงี้ย
ออกไปจากบ้านแบบ drive to แค่แบบสั่งของแต่เราก็ลืมไปว่าเวลาเราเปิดกระจกสั่งของอะไรเราก็ควรต้องใส่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
รถในกระเป๋า
คือตอนนี้อย่างในรถเนี่ยพกเป็นหลักต้องมีแน่นอนเลยคือ แมสแล้วก็แบบแอลกอฮอล์เจลล้างมืออะไรเงี้ย
อืม
ตอนนี้มี option เสริมเป็นแบบ face shield ที่เขา
เนาะ
เป็นยังไงเฟซเชล
แบบว่าเดี๋ยวนี้เพราะว่าบางทีเราใส่เองพวก
กลัวกลัวคนไม่เห็นหน้าอย่างเงี้ยโอ้
ก็ไม่เห็นหน้าเขาแบบรัศมี
ไม่คือแบบว่าแต่ไม่เขาบอกว่าตอนนี้คือการใส่ face shield ยังไงเราก็ต้องใส่หน้ากาก
ใช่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 
หน้ากากอนามัยเป็นแบบพื้นฐาน basic แล้วคือเราต้องใส่นั้นแต่ face shield มันเป็นแบบ option เสริมอีกทีหนึ่งในการป้องกันว่าเผื่อเราไปจับหน้าอะไรเงี้ย มันก็ลดความเสี่ยงอีกทีหนึ่ง
อ่าถูกถูกถูก
ซึ่งแต่ว่าตอน
บางทีเหมือนการใส่หน้ากากก็มีการพักไงพี่ต่อมันเหมือนคุณหมอบอกว่า
เพราะมันเจ็บหู
ถ้าใส่นานๆติดๆ 2-3 ชั่วโมง
ทำไมนะทำไมมันถึงต้องใส่สองชั้นนะ
หมายถึงไอ้ตัว face shield กับหน้ากากเหรอพี่
เออ
เพราะว่าจริงๆเนี่ยตอนเนี้ยคือตอนแรกอะคนเข้าใจว่าการใส่ face shield อะมันเพิ่งมาฮิตช่วงหลังใช่ไหมครับ แล้วเสร็จแล้วเนี่ย
อ่ามันดูแฟชั่นเนาะ
คนเข้าใจผิดว่าใช่ใช่คนเนี่ยเข้าใจผิดว่าแค่ใส่ face shield อย่างเดียวมันป้องกันแล้วแต่จริงๆอะมันไม่ใช่ทางแบบพวกคณะหมออะไรเงี้ยเขาออกมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการใส่หน้ากากอนามัยอะมันจะเป็น basic พื้นฐานยืนพื้นก่อน ซึ่งไอ้ตัว face shield เนี้ยมันเป็นตัว
อืม
option เสริม ยังไงคุณก็ต้องใส่หน้ากากอนามัย
ใช่
แต่ไอตัว face shield คุณจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แต่ face shield มันมาจากทางของการแพทย์เพราะว่ามันป้องกันพวกสารคัดหลั่งกระเด็นใส่ใบหน้าอะไรอย่างนี้
กระเด็นใช่ปะล่ะอืม
ใช่คือพี่อะเข้าใจ
ใช่
การจามการอะไรอย่างนี้ไง
ว่า อันนี้สำหรับแบบหน้ากากมองว่าหน้ากากทั่วๆไปนะไม่ใช่หน้ากากแบบ
อืม
N95 อะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าครับ
อืม
ครับ
คือว่าจริงๆแล้วมันมีไว้มันเป็นเหมือนแบบคือพี่มองอย่างนี้พี่มองว่ามันเป็นความรับผิดชอบของเราทุกคนอะ
ใช่
ที่เราไม่ไปแพร่ชาวบ้านอะ
อืม
ดูดีเลย
ไม่ใช่ว่า เราจะไม่ได้รับจากรับไอ้พวกนี้เข้ามานะ
เราป้องกันออกมากกว่า
คือเราป้องกันออกมากกว่าเพราะว่า <coughs> เท่าที่รู้หน้ากากปกติไอ้หน้ากากปกติมันไม่ป้องกันการเข้านี่ใช่ปะ
ใช่ครับคือเขาบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคนป่วยให้ใส่หน้ากากอนามัยแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าคนที่ไม่ได้ป่วยเนี่ยสามารถใส่แค่
ป้องกันฟุ้งออก
ใช่ใช่
หน้ากากผ้าได้
อืม
<coughs> แล้วเราควรจะยิ่งแล้วอีกอย่างหนึ่งคือพี่มองว่ามันแบบ อย่างน้อยตัวพี่เองอ่ะพี่
อืม
ก็บ้านพี่ก็จะแบบมีไอ้อันที่มันเป็นแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะไอ้อันที่แบบป้องกันไอ้N95อะไรพวกอย่างเงี้ย
อ่า
อืมอืม
ไอ้พวกนั้นมีอยู่บ้างแต่มีไม่เยอะแล้วก็ไม่ใช้
ป้องกัน PM 2.5
แต่ใช้ต่อเมื่อถ้าเกิดว่ามีใครป่วยอ่ะ เราใช้ให้กับ
อืม
อ่า
คนที่จะดูแลคนป่วยเท่านั้นเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ไม่งั้นมันคือถ้าเกิดว่ามันใช้ปุ๊บก็ต้องทิ้งหรือแบบมันนั่นได้
ใช่
ใช
ใช่ใช่
ง่ายกว่าถูก่ปะ
มันมีอายุ
อืม
มันเออควรจะให้แบบพวกหมอเหมออะไรเขามากกว่าไม่รู้นะในมุมมองอ่ะก็เลยไม่พยายามซื้อ
ก็เหมือนเลือกใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดอะจะดีกว่า
ใช่แต่ได้ใช้หน้ากากนี้เพื่อแบบอย่างที่เราเมื่อกี้พูดแหละพี่ก็เลยงงๆว่ามันเหมือนมันไว้กัน ไม่ให้พวกน้ำลายเราอะไรต่ออะไรเรามัน
อืม
อืม
กระจายออกไปเยอะถูกป่ะ
ใช่
ใช่ครับ
ถ้าเกิดอย่างนั้นไอ้ตัว face shield มันก็ปิด
มันก็จะตกที่พื้น
ใช่
แหมไปแล้วอะถูกป่ะ
อืม
เออ
เออ
นี่ใส่ได้ไม่มันทีแบบคุณหมอ
เนี่ยพอเราจามพวกมันก็เปื้อนเต็มหน้ากากไปหมดแล้วอะ
เขาออกมาเตือนไงพี่ต่อว่าถ้าเกิดสมมติเราต้อง
มันก็ไม่ไปไหนแล้วไง
อ๋อ
ไปออฟฟิศจริงใช่ป่ะพี่ต่อมันต้องเหมือนมีเวลาพักถอดแมสนะครับนั้นมันจะเกิดแบบการหายใจที่ไม่ flow อ่ะมันต้องพักประมาณครึ่งชั่วโมงทีนี้ตัว face shield มันจะตอบโจทย์ตอนที่เรานั่งอยู่เก้าอี้เฉยไม่ได้เดินไปนานนะพี่ต่อมันก็จะมีการพักได้แล้วก็ค่อยใส่ใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อย่างส่วนตัวของผมเนี่ยที่ก่อนหน้าเนี้ยเราไปออฟฟิศกันช่วงก่อนจะ
ครึ่งชั่วโมงต่อชั่วโมง
work from home อะไรเงี้ยแล้วเราใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาแล้วมีปัญหาที่ว่าหูอักเสบอะครับ
หูใหญ่หูใหญ่
เออเราก็เป็นเหมือนกันเราก็เจ็บเหมือนกัน
เพราะว่า ตัวสายมัน
ดึงแรง
รัดอะไรเงี้ยใส่ทั้งวัน
เรามีปัญหาที่ว่าใส่หน้ากากแล้วมันจะต้องพันอีกรอบนึงเพราะว่าด้วยความที่มันหน้าเล็กมันต้องพันแบบเพื่อให้มันแบบไอเนี่ยแล้วมันก็กลายเป็นว่ามันแบบเออมันไม่ค่อย
ของนี้ต้องใส่ไซส์เด็กเปล่า
เออใช่
หน้ากากแบบเด็ก
เพราะมันแบบ
เอออย่างเงี้ย
เฮ้ยแต่
เออ
อย่างผู้หญิงอย่างเงี้ยพอเวลาใส่อย่างเงี้ย แล้วอย่างปากแดงๆเรามันเปื้อนปะ
ก็เปื้อนแต่มันอยู่ที่ลิปสติกว่ายี่ห้ออะไร
กลายเป็นโจ๊กเกอร์อย่างนี้เลยป่ะเวลาถอดออกมา
no มันไม่ขนาดนั้นมันแบบมีรอยนิดนึง
เปื้อนออกมา
อ่า
แล้วก็ใช้ยี่ห้อที่มันดีๆทนๆ
อ่ะแต่คือ ปกตินี่คือ
จูบไม่หลุดอะไรอย่างเงี้ย
อยากถามว่าถ้าเกิด
ไม่มันขึ้นอยู่กับลิปสติกเลยมันขึ้นอยู่กับหน้ากาก
อยากถามว่าถ้าเกิดใส่แมสเนี้ยแต่งหน้าไหม
อะไรนะ
ใส่แมสเนี่ยแต่งแค่ครึ่งหน้าป่ะหรือว่าหรือแต่งเต็มทั้ง
ไม่
แต่
หน้าเหมือนเดิม
ฉันแต่ง
พี่เห็นไม่แต่ง
หมด ฉันจะเปิดมาฉันก็สวยไม่ได้
อ๋อ
ไม่น่ามันจะสวยครึ่งเดียวแค่ครึ่งบนไม่ได้นะ
ก็คือไม่ยอมเลย
ไม่ได้
ไม่ได้เดี๋ยวสีมันไม่ได้